ครับผมน้องเต๋าครับ
น้องเต๋าเนาะเมื่อกี้ตอนพี่มาซื้อกาแฟเห็นบอกว่าน้องเต๋าเองก็เลี้ยงเลี้ยงน้องหมา
ครับ เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยงหมาครับ
ครับครับเต๋าเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรครับ
ตอนนี้เหรอครับเลี้ยงพันธุ์ปอมครับ
ปอมเป็นหมาตัวแรกหรือยังไงฮะ
ครับ จริงๆก็เลี้ยงมาค่อนข้างหลายตัวแล้วครับแต่ก็ด้วยหลายๆอย่างครับมันมันอุบัติเหตุด้วยแล้วก็โรคด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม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 
ก็จากเราไปครับ
อืมแล้วมีความรู้สึกเอ่ออะไรทำไมถึงแบบแม้แม้เขาตายไปแล้วก็ยังเลี้ยงทำไมถึงชอบเลี้ยงหมา
จริงๆคือตัวผมเองก็เหมือนว่ามันเป็นจะเรียกว่าอะไรผมก็ไม่อยากเลี้ยงแล้วอะครับเพราะว่ามันก็
ครับ
hurt มาหลายรอบอะเนาะทั้ง
อืมอืม
ตอนไปเป็นทหารเงี้ยนะครับตอนที่เกณฑ์ทหารก็ก็ฝากเพื่อนฝากพี่เลี้ยงไว้ก็ป่วยก็เสียเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
ก็กลับมาก็เอ่อไม่อยากเลี้ยงละ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยพอมามีแฟนอะนะครับก็ก็เลยแบบอยากหาอะไรที่มันทำเป็นแบบเป็นกิจกรรมทำร่วมกันนะครับก็เลยแบบซื้อหมามา
อื มอืมอืม
มาเลี้ยงอีกรอบหนึ่งก็เลยลองดู
เหมือนเป็นตัวแทนสื่อรัก
อ่าประมาณนั้นครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับมีแฟนก็เลยต้องต้องลองเลี้ยงหมาดูครับ <laughs> ใช่
อ๋อก็ต้องเลี้ยงหมาดูโอเค เพื่อนๆที่โสดอยู่นะคะมีแฟนให้เลี้ยงหมานะคะน้องเต๋าแนะนำ work อยู่ใช่ไหม work อยู่ใช่ไหม
มีทะเลาะกันจะฆ่ากันก็มีครับเพราะหมา
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงพันธุ์ปอมเนาะเห็นว่ายังเล็กอยู่
ใช่ครับ ยังเล็กอยู่ครับประมาณสี่ห้าเดือนประมาณนี้
สี่ สี่ห้าเดือนค่ะค่ะยุ่งยากไหมในการเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่งเราต้องยังไงให้มีเวลาให้เขาไหมการดูแลเอาใจใส่ยังไงบ้างคะให้เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ใช่ จริงๆถามว่ายากไหมมันก็มันเป็นธรรมธรรมชาติของหมานะครับมันมันจะแบบเขายังไม่รู้เรื่องอะนะครับเขาก็เดี๋ยวก็อึเดี๋ยวก็ฉี่ตรงนู้นตรงนี้ไปทั่วเราก็ต้องตามเช็ดตามล้างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันมันก็ยุ่งยากในตอนแรก
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเราทำงานเงี้ยครับบางวันแบบไม่มีเวลาที่จะต้องมาคอยเปลี่ยนกระดาษในโถโถฉี่โถอึเขาเงี้ยครับ
อืม
บางวันก็อาจจะส่งกลิ่นอะไรเงี้ยก็มีลำบากบ้าง
ครับครับ
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเราเลี้ยงในบ้านมันก็เลยแบบไม่ไม่ได้สกปรกมาก
อืม
มันเลยไม่ได้คลุกกับดินกับทรายอะไรเงี้ยมันก็ยังพอทน
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าจะยุ่งยากจริงก็คือเรื่องเรื่องเสียงอะไรเงี้ยตอนกลางคืนเขาจะชอบร้องอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็ต้องอดทน
ค่ะแล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้านไหมเพื่อนเพื่อนข้างห้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง เอ่อ ไม่ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับเพราะว่าที่บ้านก็แถวนั้นเขาก็เข้าใจว่าเขาก็เลี้ยงหมากันหมด
ไม่นะโอเค เขา อ๋อ
ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะว่าหมาจะส่งเสียง
ใช่ครับใช่
จะส่งเสียงดังค่ะแล้วน้องน้องเต๋าอยากฝากอะไรถึงคนที่มือใหม่หัดเลี้ยงหมาแล้วคิดจะเอาหมามาเลี้ยงเนี้ยเอ่อควรต้องต้องมีมีความพร้อมมากแค่ไหนในการที่จะรับหมาสักตัวเข้ามาอุปการะอยากให้น้องเต๋าช่วยฝากให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ก็ถ้าอยากเลี้ยงหมาจริงๆนะครับหนึ่งเลยเราต้องเป็นคนที่มีเวลาครับแล้วก็เอ่อดูแลเอาใจใส่ครับแล้วก็
ครับ
จะเรียกว่าอะไรหาข้อมูลตลอดเกี่ยวกับหมาที่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะเลี้ยงต้องดูด้วยว่าอย่างหมาพันธุ์นี้มันเหมาะกับการเลี้ยงแบบไหนอะไรเงี้ยครับว่า
ค่ะ อืมอืม
อยู่ในห้องแอร์ได้ไหม
อืม
หรือว่าอยู่ออกไปข้างนอกแล้วร้อนนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือควรหาข้อมูลนิดนึง
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเอาเขามาอุปการะเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ก็อดทนด้วยครับต้องมีความอดทนใช่ครับบางทีถ้าแบบบางบางทีผมก็วันเหนื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ต้องอดทน ค่ะค่ะ ครับ
เวลาหมามันดื้อก็อาจจะมีแบบตีบ้างแต่บางทีเราก็มันพังอะไรเงี้ยครับมันหยุดมันหยุดค่อนข้างยาก
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็เลยต้องมีความอดทน
ต้องอดทนด้วย
ใช่
เนาะ
ครับ
แต่ไม่เคยคิดที่ว่าบางทีโมโหแบบเดี๋ยวไปปล่อยวัดอะไรนี้ถึงขนาดนั้นไหม
เคยมีทะทะเลาะกับแฟนกันเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดแล้วนะ
อ๋ออ๋อ ใช่ไหมอืม
<laughs> เหนื่อยอยากนอนอะไรเงี้ยครับ
เออ พี่เออตอนที่พี่เป็นนักศึกษาเนาะเออสมัยก่อนเทรนสมัยพี่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเอ่อผู้ชายจะแสดงความรักกับเราเนี่ยเขาเอาหมามาให้
อ๋อ
แล้วมันจะเกิดปัญหาว่าพอมันเลิกกัน
อ่า
เออแล้วเอาหมาไปทิ้งอันนี้นะฝากข้อคิดเลยว่า
นี่แหละครับ ใช่ อย่า
คือคุณคือคุณเอาหมาเป็นสื่อรักก็จริงแต่เวลาเลิกกันก็หมาไม่เกี่ยวเนาะหมาไม่เกี่ยวเต่าเต่าคิดเหมือนพี่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับ เหมือนกันครับนี่ก็คิดอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือพี่พี่เห็นในมขก็เยอะนะพอพอเลิกกันเสร็จไม่อยากเห็นหน้าหมาพอเห็นหน้าหมาแล้วคิดถึงแฟน
ครับ อ่าเดี๋ยวนึกถึงหน้ากัน
<laughs> อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดว่าหมาไม่เกี่ยวอะไรค่ะคุณต้องเลี้ยงหมาต่อไป
ใช่ครับ
เนาะ อันนี้จากใจคนรักหมาแล้วน้องน้องเต๋าอยากมีอะไรฝากถึงเอ่อคนที่รักหมาเหมือนกันหรือคนที่เริ่มจะคิดเอาหมาเข้ามาเลี้ยงค่ะอยากมีอะไรฝาก ให้
ก็ให้หมาเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
ข้อคิด
อ่าจรรโลงใจในแต่ละวันบางทีความน่ารักของมันเงี้ยครับมันก็ก็ช่วยเราในวันที่เครียดๆอย่างเงี้ยได้
ใช่ใช่
อย่างในยิ่งยุคอย่างงี้แบบกลับไปกระนุ้งกระนิ้งกับหมามันก็โอเค
อ่าก็เป็นทางหนทางคลายเครียด
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ฝากถึงเรื่องอ่าตอนนี้หน้าร้อนนะครับมันก็จะมีเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าอะไรเงี้ยครับก็คอยหมั่นดูวัคซีนว่าถึงเวลาหรือยัง
ครับ อืม อืมต้องใส่ใจตรงนี้เขาเนาะ
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะเลี้ยงหมาแบบ open ปล่อยออกไปวิ่งเล่นอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูแลนิดหนึ่งหรือว่าอาจจะต้องใส่สายจูงตลอดเมื่อออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับนี่อันนี้ก็จากใจของคนรักหมาคนหนึ่งนะคะพอดีแม่กุ้งมาซื้อกาแฟที่ร้าน
ที อี Lakeview ครับ
ที อี Lake View นะคะอยู่ตรงข้ามกับสาพลาสติกค่ะเพื่อนๆในมขนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อนๆมาแวะเจอน้องเต๋าหรือจะมาคุยเรื่องหมากับน้องเต๋าได้ที่ร้านกาแฟที่นี่น้องเต๋าทำงานที่นี่ทุกวัน
<laughs> ครับ ทำงานที่นี่ครับเป็นบาริสต้าที่นี่ครับ
ครับอยากเจอบาริสต้าหนุ่มอารมณ์ดีก็มาเจอน้องเต๋าที่นี่นะคะค่ะแล้วขอบคุณน้องเต๋ามากเลยครับสวัสดีครั
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ค่ะ โอเค
นั่งลง นั่งคอย นั่งลง อ่ะดอทก่อนดอทครับ
โอ้ได้รางวัล รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมช่วงให้รางวัล รางวัลนักแสดง
นักแสดง
เดี๋ยวสิแสดงยอดเยี่ยม
ออสการ์
แสดงเก่งขอดีๆนั่งลงครับนั่งลงขอดีๆขอ ทาน้ำตาล
อันนี้มันกาแฟดอทหมาไม่ควรกินจะนั่งมองมองหน้าฉัน
มา ดัด ดัดครับดัด เอาไหมนี่ขอก่อนขอดีๆขอดีๆครับ ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เก่งมากค้างไว้ค้างไว้ ไม่จับไม่จับ
ไม่ครับ
ค้างไว้
หมาดีหมาดี เป็นตัวน่ารักก็พามาเที่ยว
นี่ก็เสร็จสิ้นการถ่ายทำช่วงเช้า วันนี้ครบทุกตัวเลย
ทุกตัว
น้องเดซี่น้องดัตตี้น้องน้ำตาล
ขอ ขอมือ
ก็ขอบคุณแม่กุ้งที่มาเป็นช่างภาพ
ครับ ด้วยความยินดีครับ
มืออาชีพแล้วก็เขียนบทให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณก้อย
ดอทเอาไหม
ดาราเด็กดารา
ดาราสมทบ
ลาดาสมทบฝ่ายหญิง
นางเอก
นางเอกในเรื่องนะครับ
นางเอกฝ่ายหญิงค่ะ
พูดเก่งมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างก้อยสัมผัสกับกองถ่ายสนุกไหมครับ
ไม่สนุกกับมดเยอะ
สนุกไหม หมดเยอะ
สนุกตรงมีกาแฟกิน
หมดเยอะ ถ่ายไปบ่นไปให้กัน <laughs> โชคดีที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มีมด
วันนี้ก็อากาศร่มรื่นดีเนาะ
ร่มรื่นไม่ร้อน
ร่มรื่นดีไม่ร้อน
ไม่เอานั่งก่อน
น้องหมาทั้งสามตัวก็ให้ความร่วมมือดีมาก
ค่ะ แล้วก็มีอุบัติเหตุระหว่างกองถ่ายด้วย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะพระเอกนำพระเอกนำใครครับดัตตี้โชว์หน่อย
เดี๋ยวพี่เอาหน้าออกแกยาวตูดออกท่านผู้ชม
ดัตตี้โชว์หน่อยนี่ นี่เป็นพระเอกครับพระเอกพระเอกของเรื่อง อันนี้ก็เป็นนางเอกของเรื่อง
นางเอกเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเอาภาพเบื้องหลังมาให้ดู
อะไรนะ อันนี้เป็นพระรองพระรอง
ตัวประกอบ
ตัวประกอบ ประกอบนะครับ
ตัวประกอบค่ะ
ครบทีมวันนี้ก็เป็นปิดกล้องแล้วเนาะ
ปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
ก็เราก็
เหลือตัดต่อ
ปิดกล้องแล้วแล้ว วันนี้เราก็จะตัดต่อนะครับเพื่อส่ง
อ่ะดอท ไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ของพี่ดอท
ส่งงานของเราเข้าประกวดในหัวข้ออะไรนะ
ดอทครับ ดอท
สุนัข
ดอท
สุนัขอะไร
เขากว้างๆสุนัขแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเอาหัวข้ออะไรเช่นเทคนิคการเลี้ยงสุนัขให้สุขภาพดีหรือ
เป็น
dog story หรือ อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่าก็คือ
ขอมือ
เป็นแนวคิดสร้างสรรค์แบบใหม่ๆเนาะ
ใช่ใช่
ของเราก็แบบ
ดอทขอมือก่อนขอมือ
ในรูปแบบของเรานะครับ
ก็คือ
เรา
ขอมือกันขอมือ
หมารักหมา
ดอท
คนรักหมา
ดอทครับ
รักหมาเสมือนคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไหม ขอก่อนขอดีๆก่อน
เป็นความรักระหว่างเรากับหมา
เวลาเราพาน้องหมาเราไปเดินเราก็ เป็นไงบ้าง
มันก็
พอแล้วเนาะ
หมาก็ได้รีแลกซ์
พอละ กินเยอะละ
ไม่แต่ตัวพี่นะมองเห็น
กินเยอะไม่ดีนะ
น้องหมาที่เขามาปล่อยทิ้ง ก็ก็นึกสงสารนะครับแต่ว่าเรา
อ๋อ เราก็ support ให้ได้ไม่
เราก็สามารถเลี้ยงได้แค่นี้นะครับ
ใช่
นานๆทีก็มีขนมขนมมี
มาฝาก
อาหารมาโปรยให้เขาบ้าง
อืม
ในส่วนที่ให้ได้บางที่ก็ห้ามนะห้ามที่จะให้อาหาร
ก็คือถ้าเอาเขามาเลี้ยงก็ต้องดูแลอะเนาะ
อ่าไม่ใช่ว่ารักเฉพาะตอนที่เขาเด็กๆตอนน่ารักน่ารัก
ดูแลให้ ให้จนแก่
แต่ตัวเนี้ยเด็กตลอด
ตัวเล็กตลอด
<laughs> ตัวเล็กตลอดห้าปีแล้วน้องน้ำตาล
แต่คนเลี้ยงหมาก็ต้องมีทรัพย์พอสมควร
ใช่
เวลามันเจ็บป่วย
ใช่ครับ
ก็ต้อง
เวลาเลี้ยงแล้วก็ต้องมีทุนทรัพย์มีงบด้วยนะครับเพราะว่าต้องไปพาไปหาหมอฉีดวัคซีน
ดูแล ใช่ใช่ เพราะว่า กุ้งเคยเลี้ยงแล้วแบบ
ยามเจ็บป่วยด้วย
เขาป่วยอะก็หมดเป็นหมื่นเหมือนกัน
อืม
หมดแบบ กระเป๋าแฟบเหมือนกันแหละ ก็ต้องดูแล
เพื่อนคนรักหมาไหมครับ
รักหมานะคะ
โอ้พูดยาวมาก
มา
อันนี้คนรักหมารักแมวพูดหน่อย
ค่ะก็ไอสัตว์เลี้ยงอะเนาะก็ให้ให้ประโยชน์กับเราตรงที่
ฝากถึงเพื่อนๆที่
มันก็เป็นเพื่อนอะอย่างอย่างกุ้งเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงหมามาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เอ่อแต่ว่าพอ พอตอนเนี้ยเริ่มเริ่มแก่มั้งอินดี้ก็ก็เริ่มเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวแมวมันก็จะเป็นสัตว์ที่อินดี้อีกแบบหนึ่งอะเนาะ แล้วแล้วก็จะมีบุคลิกที่ต่างกับหมา หมานี่เขาจะ เขาก็จะมีบุคลิกแบบว่าซนแมวนี่จะมีโลกส่วนตัวสูง แต่แต่ก็น่ารักทั้งหมาทั้งแมวค่ะแล้วเขาก็เป็นเนี่ยก็มีคุณประโยชน์กับเรานะคะไม่ได้เป็นภาระเราอย่างเดียวค่ะเขาช่วยเราคลายเครียดด้วย
ครับ ครับ
เอ่อบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าก็มาเลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ช่วยค่ะ สัตว์เลี้ยงเขาก็มีประโยชน์ค่ะเขาก็ให้ความรักเรา นี่แหละ
เอาเอาเอา
อะไรอ่ะ อ๋อบอกว่าจบปิดกล้องไปปิดกล้องไปแล้ว
อยากออกความเห็นอยากออกความเห็น
<laughs> เป็นครั้งแรก